สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว Ryoko ทุกท่านนะครับ วันนี้มีรอก Hornet เบอร์ หกร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ Hornet หกร้อย รุ่นนี้จะเป็นน็อต Torx นะครับ ไม่ได้ใช้ไขควงสี่เหลี่ยมนะครับ เปิดน็อตก่อนเลยนะครับ ห้าตัว อ๋อ ตัวนี้มีสี่ตัวนะครับ ไม่ใช่ห้า สี่ตัวนะครับ เปิดแล้วก็เรียง พาร์ทเรียงอะไหล่ไว้นะครับ แยกเซตแยกกองเอาไว้ ตัวนี้ก็เป็นรอกจากลูกค้านะครับ ส่งมาที่บริษัท ที แอล วาย นะครับ เสร็จแล้วก็ส่งมาล้างกับเช็คภายในนะครับ ตัวนี้มีคราบขี้เกลือคราบอะไรนิดหน่อยนะครับ อาการเบื้องต้นที่จับและเจอนะครับ คือแขนมันโยกนะครับ กรณีที่แขนโยกนะครับ ให้ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันน็อตตัวนี้นะครับ ขันน็อตตัวกลางตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ แค่ตึงมือนะครับ อย่าขันแน่นมากนะครับ ขันแน่นมากน็อตขาดต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเอ่อแกน อันนั้นยาวเลยครับโอเค ขันน็อตสี่ตัวออกแล้วนะครับ ดึงฝั่งนี้ออกได้เลย ฟึบ นะครับ ชิ้นนี้ก็ถอดล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ เช็คเขาควายต่างๆนะครับ ทาจาระบีก็ได้ หยอดน้ำมันไว้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกปืนหนึ่งเมตรนะครับ มีจานเสียงนะครับ ข้างใน แล้วก็แผ่นผ้าเบรกต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนทีบาร์ด้วยเปิดน็อตสองตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับ ที่ผมกำลังแกะไว้อยู่เนี่ย ตัวยึด body ก็เป็นเกลียวละเอียดนะครับ ตัว body จะเป็นตัวยาว ตัวแขนจะเป็นตัวสั้นนะครับ น็อตแฉกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมใช้เหรียญบาทเปิดนะครับ แต่สำหรับใครที่มีพลาสติกแข็งๆนะครับ หั่นบอดีเนี่ยสามารถใช้ได้เลย การใช้เหรียญบาทเนี่ยบางทีเราปิดแน่นจนเกินไปนะครับ จะเปิดไม่ได้ทำให้เนื้อรูตรงนี้ฉีก อันนั้นเป็นข้อควรระวังนะครับ ถัดมาตัวนี้ เป็นปากแฉกเบอร์ใหญ่นะครับ ไขควงพอดีกับตัวน็อตนะครับ เปิดออกมา เวลาเราเปิดนะครับ เราก็ล็อกเอาไว้ แล้วก็ขัน ตึ๊กนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันคลาย จากนั้นเราก็หมุนออกมาได้เลย ตัวน็อตแกนเสาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกลียวละเอียด เป็นตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ใต้น็อตนะครับ มันก็จะมีชิมรองอยู่ หนึ่งแผ่นหรือสองแผ่นนะครับ แล้วแต่ เราก็ยกพรีเซตออกมาได้เลย ตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะมีแหวน แหวนลูกเบี้ยวนะครับ ที่เราเรียกเรียกกันเนี่ย แหวนลูกเบี้ยว ตัวนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวขอแซะมันออกมาก่อน แหวนลูกเบี้ยวนะครับ ถ้า ถ้าแกะไม่ออกนะครับ ลองเอาน้ำมันล้างก่อนนะครับ เพราะบางทีมันมีคราบทรายคราบอะไรพวกนี้อยู่ มันอาจจะดึงไม่ออกนะครับ ขยับไม่ออก ตัวชุดนี้ ใต้พรีเซตนะครับ มันก็จะมีตรงนี้มีลูกปืนอีกหนึ่งเม็ดนะครับ แยกเอาไว้ลูกปืน ข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ตรงลูกเบี้ยวตรงเนี้ยมันจะมีสลักอยู่ สองเม็ดนะครับ ก็ระวังนะครับ ระวังตกหายนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับรอก Level Deck นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เปิดน็อตสองตัวนี้ออกมารื้อทำความสะอาดได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สองตัวเกลียวละเอียดเก็บไว้นะครับ เวลาเราถอดหมุนนะครับ หมุนออกได้เลย หมุนออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยบางทีเราใช้งานเนี่ยมันก็จะมีคราบขี้ดินต่างๆนะครับ ถอดล้างทำความสะอาด อันนี้ถอดแทบไม่ออกแล้วนะครับ อาจจะมีซากเศษ ตัวนี้อาจจะต้องต้มนะครับ เพราะว่าถอดไม่ออก อาจจะมีฝุ่นอยู่ ตัวนี้จะแยกออกได้นะครับ เดี๋ยวไปแยกกันทีหลัง ส่วนตัวด้านในนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยกออกมาได้เลย พยายามเอาสปูนไว้ด้านล่างนะครับ แล้วค่อยๆยก อันนี้คือด้านในนะครับ ในตัวสปูลนะครับ ฝั่งนี้จะหลุดออกมาได้นะครับ มีอะไรอยู่อะไรอยู่บ้างนะครับ มามาดูกัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้านนี้ก็จะมีลูกปืนหนึ่งเม็ดนะครับ แกนผ้าเบรก แหวนล็อกผ้าเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสปริงอยู่ สปริงอยู่กับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ตัวชุดนี้ ตัวชุดนี้นะครับ ถ้าใครจะรื้อด้านในจริงๆนะครับ มันจะมีกิ๊บตรงนี้ล็อกอยู่นะครับ หรือทำความสะอาดต่างๆ แต่จริงๆก็ไม่ต้องรื้อครับ ตัวนี้บอกเลย ตัวนี้ก็เอากิ๊บออก กิ๊บตัวนี้นะครับ จะเป็นลวดสปริง จะอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ <coughs> ผ้าเบรก เดี๋ยวถอดฝั่งนี้ น็อตฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีสี่ตัว เป็นเกลียวละเอียดเหมือนกัน ล็อกกับจานสีดำตัวนี้นะครับ ถอดแล้วใครก็ลองใส่ตัวน้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะครับ น็อตชุดนี้มีอยู่สี่ตัว สี่ตัวนะครับน็อตตัวนี้ อันนี้ก็ยกมาได้เลย ล้างทำความสะอาด ตัวลูกปืนนะครับ แน่นตึบ อันนี้เดี๋ยวผมดันลูกปืนออกมา ลูกปืนตัวที่บอกนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งลูก ฝั่งนี้
เนี่ยคันยังไม่ต้องส่ง
สองลูกนะครับ
คันยังไม่ต้องส่ง
ตัวนี้ก็จะมีสปริงเหมือนกัน สปริงตัวนี้เหมือนกันนะครับ
ยังไม่ต้องส่ง
ตัวนี้ก็จะมีแกนกับจานตัวล็อกนะครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดได้เลย ส่วนตัวนี้ใครจะตอกออกก็ได้นะครับ ลูกปืนชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นจาน จานสปูนผ้าเบรกนะครับ กิบล็อกผ้าเบรก ผ้าเบรกตัวนี้จะเท่ากันนะครับ ล้างทำความสะอาดได้เลย อันนี้ก็สปูนหมดแล้วนะครับ
ตอนขึ้นไปแกบอก
ต่อมาฝั่งห้องเครื่องนะครับ เราก็ต้องเอาตัวนี้ออก
ใส่ฝาหน้า
น็อตมันหลวมนะครับ แขนเลยโยก ตัวนี้นะครับ น็อตหนึ่งตัว น็อตหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวรองเพจล็อกนะครับ ถัดมามันก็จะมี <coughs> ยางดำๆนะครับ แผ่นหนึ่งเป็นบูทนะครับ บูทรอง
อย่างระนาว
บูทตัวนี้ก็กันน้ำนะครับ อ่า หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีแผ่นรอง แผ่นรองเสานะครับ สองอัน ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอกดออก ตัวนี้แน่นมาก แล้วก็แหวนรองลูกปืนนะครับ เหมือนกันแหวนตัวรองลูกปืนนะครับ มันจะมีด้านที่ว่าเป็น ส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่นะครับ ด้านนี้เรียบ ด้านนี้มี เว้าขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปรองรับกับบ่าลูกปืนนะครับ เวลาเราประกบเนี่ย เอาทางบ่า คว่ำหาลูกปืนนะครับ ตัวนี้เราก็เอาออกได้เลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คีมถางกิ๊บ อืม นี่นะครับ กิ๊บเกือกม้านะครับ ถอดเพื่อที่จะยกตัวชุดนี้ออกมานะครับ มันก็จะมีเม็ดมะยมกับสปริงอยู่นะครับ ห้ามหายนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เรียงจำ part ให้แม่นนะครับ ตัวนี้ก็หมดแล้ว เสร็จแล้วก็จะมีบูทพลาสติก ที่สร้างเสียงนะครับ เวลาเราสไตร์แดกนะครับ มันก็จะมีเสียงคลิกคลิกคลิกอยู่ ตัวนี้ นี่นะครับ ชุดนี้ อ่า อ่ะ ต่อนะครับ ตะกี้ต้องไปเอาวิธีออกมันก่อน ข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นลูกปืน หนึ่งเม็ดนะครับ เวลาเรายกนะครับ กดมันลงไปปุ๊บนะครับ ยกขึ้นมา ตัวนี้ทั้งหมดตัวนี้นะครับ มันจะมีลูกปืนในเบ้าอยู่ ไม่ออก อ่ะ พักไว้ก่อน ตัวนี้นะครับ ที่เฟืองนะครับ มันก็จะมีลูกปืนกันติดกับ หนึ่ง สอง ลูกปืนธรรมดานะครับ แล้วก็ชิม สามส่วนนะครับ ตัวนี้คือบูท บูทจะอยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ ห้ามสลับตำแหน่งกันนะครับ อันนี้ก็เฟือง เฟืองเราก็เอาเช็คนะครับ เอาไขควงนะครับ จับแล้วก็เช็คดู ว่ามันเขย่าไหมคอนไหม ถ้าคอนเขย่านะครับ ถอดออกมาแล้วก็ใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ แต่ถ้าลอกใครหอนนะครับ ลองถอดออกมาแล้วสลับหน้าเฟืองนะครับ อ่ะ ต่อกันที่ ตัวจานเบรกนะครับ เวลาเราเอาลูกปืนออกแล้วนะครับ จะถอดล้างลูกปืนแล้วก็ หาวิธีเอาลูกปืนออกนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ ตัวจานตัวนี้นะครับ มันก็จะมีกิ๊บอยู่ ตอนถอดกิ๊บนะครับ ให้ระวังเด้งตกหาย ตัวนี้นะครับ กิฟ หนึ่งอัน เสร็จแล้วก็ถอดออกมาได้เลย ยกมาได้เลยนะครับ ตัวชุดนี้ ตัวนี้ก็เป็นสลักล็อกนะครับ มันมีวิธีเอาออกอยู่ เอาคือคีม จับดึงได้เลยนะครับ อืม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ หากใครไม่ดึงออกก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำความสะอาดง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าสลักตัวนี้เขาจะมีเกลียวล็อก กับลงน้ำยาไว้อยู่นะครับ มันจะมีเหนียว เราก็แค่ปรับตำแหน่งให้มันเข้าที่นะครับ ตัวจานนะครับ ตัวจาน มีสองแผ่นนะครับ ด้านบนด้านล่างใส่ให้ถูกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้มันก็จะมีกิ๊บ อยู่ฝั่งหน้าจานนะครับ <coughs> อืม กิ๊บขนาดไม่เท่ากันนะครับ ดูดีๆนะครับ กิ๊บขนาดไม่เท่ากัน ตัวกิ๊บเล็กนะครับ <coughs> จะอยู่ฝั่งเฟือง ประมาณนี้นะ เวลาเรายกก็ยกตัวนี้ออกมาเลย หนึ่งอันนะครับ เฟืองชุดที่สอง จานเฟืองเพจนะครับ จานเฟือง จานเฟืองจะเห็นว่าจานไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ฝั่งเฟืองเนี่ย จะเป็นแบบรูเล็ก นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรูใหญ่ ครับ ก้างสปูล ตัวนี้ก็เป็นเกือกม้า ถอดน็อตสองตัวก็ปกติแล้วครับ อืม ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน ก็จบนะครับ คลิป แกะรอก RYOKO HORNET เบอร์หกร้อยนะครับ เบอร์เจ็ดร้อยเองก็จะประมาณนี้ สไตล์ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆครับ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแกะรอก RYOKO HORNET สวัสดีครับ